วิธีการติดตั้งหันหน้าเข้าหาเบาะนะคะ ให้ลูกค้าปรับเอน นะคะ ดึงตรงนี้ก่อนนะคะ สไลด์ขึ้นมาค่ะ ปรับเอนให้สุด แล้วก็กดตรงนี้นะคะ สไลด์หมุนหันหน้าเข้าหาเบาะก่อนแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าจะติดตั้งด้วยระบบ ISOFIX ลูกค้าบีบตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ยังไม่ติดตั้งมันจะเป็นสีแดง ถ้าลูกค้าบีบสไลด์ออกไปนะคะ ทั้งสองข้างค่ะ นะคะ เสร็จแล้วถ้ารถยนต์ลูกค้ามีมันจะมีเหล็กรองรับขาตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าสไลด์ตัวนี้ค่ะ เอาตัวนี้ค่ะ เข้าไปล็อก ถ้าล็อกแล้วมันจะเป็นสีเขียว ล็อกทีละข้างก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ล็อกเสร็จแล้วมันจะเป็นสีเขียวนะคะ เสร็จแล้วความห่างมันยังห่างเยอะให้ลูกค้าดันให้กระชับเลยค่ะ ให้ตัวนี้กระชับกับเบาะนะคะ เสร็จแล้วตัวเวลาหันหน้าเข้ามันจะมีสาย Top Tether ให้นะคะ ให้ลูกค้าคลายสายออก นะคะ แล้วก็ปลดผ่อนสายให้กระชับ ให้ยาวมากที่สุดให้เพียงพอให้อยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ด้านหลังอะค่ะ ตรงคอนโซลหลังอะค่ะ มันจะมีตัวเหล็กตัวยูให้ลูกค้าเปิดแผ่นคอนโซลออกนะคะ แล้วก็เกี่ยวเหล็กตัวนี้ไป
ได้ค่ะ
ค่ะเกี่ยวเสร็จแล้วลูกค้าก็ดึงให้กระชับค่ะ แค่นี้ก็จะแน่นแล้ว